เร็วเหรอ
เออ ไม่ทำงานจะตังค์ที่ไหนซื้อขนมให้หนูกินใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะลูก ใช่เปล่า หนูกินวันนี้กินขนมอะไรดี
มี ขนม
กินอะไรดี
อะไรที่เป็นกลมๆแบบ
กลมๆ กลมๆยังไงอะ
กลมๆตัวอะไรเนี่ย
สีชมพูป่ะ
ถ้าเขา สี ช็อกโกแลตอะ
สีช็อกโกแลตมีด้วยเหรอกลมๆอ่ะดูที่มีอะไรกินบ้าง มีอะไรกินช็อกโกแลต เอาไหน เอาไหนเอาอันนี้เหรอนี่เหรอ ใช่เปล่า ใช่เปล่า เอานี้หรืออันนี้กลมๆอันนี้ เอาอะไรแน่ เอาอะไรแน่ อันนี้เหรอ
ช็อกโกแลตด้วย
สีนี้หรือสีเขียวเอาสีแดงหรือสีเขียว สีแดงดีกว่าเนาะนี่น้องช็อกโกแลตดีกว่าใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้มันเหมือนกับไมโลไมโลไม่อร่อยน้องข้าวไม่กินใช่ไหมเออเท่าไหร่ครับ
แกะให้หน่อย
เอ็ดบาท เดี๋ยวพ่อแกะให้ใจเย็น
แกะให้หน่อย
เดี๋ยวสิ
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อยแกะให้หน่อยหน่อยหน่อย
เดี๋ยวแกะให้ ใจเย็นๆโอ้ย หลดไปเลย